เอาล่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่น Murder Time นะ โดยทุกคนจะได้วนกันเป็นฆาตกรนะ และใครที่เหลืออยู่เป็นคนสุดท้ายก็คือคนที่ชนะนะทุกคน เอาล่ะ
เย
โอ้ย่
โอ้ยใครใครโอเค
ใครใครเฮ้ยสวัสดีฮะอุ้ยคาซี่เหรอใหญ่จัง
เฮ้ย มาแล้วทุกคน
เอ้ยโย
ใหญ่มากๆ
โย
เต้นท่านี้เป็นเปล่า
เฮ้ยใครเป็นคนแรกอะไอเคนเหรอ
ใครวะเจนเป็น
เดี๋ยวท่าเนี้ย
ไอสัตว์
ท่าไหนเฮ้ย
แปลกๆว่ะไอเคนมันจะเอากูนี่หว่า
ตกกัน เออมันวิ่งกันอยู่นั่นนะเต้น
เฮ้ยเฮ้ย
ฝั่งตรงข้ามเราเต้นเต้นเต้น
เฮ้ยเฮ้ย
ว่า
เต้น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 
เฮ้ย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 
สันฉายหนึ่งนาทีสัตว์หนึ่งวิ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 โอเค
เฮ้ยโยโยโย
โยกโยกโยโย
อ้าอ้า
โจและเกมรับเอง
อ้า
อ้า
สันฉายนั่นใครอ่ะ
อ้า อ้า
สันฉายโลลีป๊อปแอน
<laughs> ไม่เนียนเหรอวะ
แอน แอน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 
อ้า
โอ้ย
เฮ้ยหมดเวลากูละใครอะ ไอเคน
กูดูหน่อยเหี้ยเขียนมาวะเหี้ยเขียนแม่งง้างมีดคอยเลยเหี้ย
กูวิ่งก่อนละ
เหี้ย
ที่สูง
เขียนแม่งฟันมั่วเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยนั่นไงมันเจอคนละเอ้ยเอ้ยเอ้ยนั่นไงมันเจอ
กลยุทธ์ที่สูง
คนอยู่ที่สูง เอ้ยต่อไปตาคนที่สูงแล้วอ้าวชิบหายคนที่สูงแม่งเป็นทั้งสองเลย
ไอ้เหี้ยเป็นสองคนเลยสัตว์
เฮ้ย
ไหนขอดูคนใช้มีดทองหน่อยเฮ้ย
มันหายไปไหนกัน เอาเฮียนี่ก่อน
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมึงบิ๊กเหรอ
อ้า
เฮ้ยเฮ้ย เย็ดเย
ไอ้เหี้ย
่ ตัดสินในพริบตา
เฮ้ยเบียวจังวะ
ไอ้เหี้ยมัน
เกิดอะไรขึ้นเหรอเมื่อกี้ เร็ว
ไม่บอก
ไม่พอ
อ๋อมี skill ล่องหน
อ๋อ
อ๋อมันเลยหายตัวไปนี่เองไอ้เหี้ยมันเอาเงินไหนสองหมื่นมาซื้อ
เนี่ย
เรียบร้อย
ล่องหนวะอย่าบอกนะมึงกด group reward อะ
ไม่กดขายมีด
เฮ้ยจริงเหรอ
อ๋
อ๋อ
<laughs>
อ
เริ่มแล้ววะ เริ่มแล้ว
ใครใครเป็นใครเป็น
เกลียดปีเกลียดแบบที่นี้ที่ไหนเลย
อ้าวกูนะ
เฮ้ยไอ้มอสไอ้มอสเป็นเกย์ไอ้มอสเป็นเกย์
สันชายลอลีป๊อป กูเป็นเกย์เหรอเฮ้ย
ไอ้มอสเป็นเกย์เฮ้ยไอ้มอสไล่ตุ๋ย
เคนตูดมันแม่งนิ่มมากเลยว่ะ
เรียบร้อย
เฮ้ย
เฮ้ยมึงอย่ามาตุ๋ยกูอย่ามาตุ๋ยกู
อยู่ด้านหน้ากูวะ เพื่อน กูอยากจะรู้ว่าตูดมึงนิ่มเหมือนกันหรือเปล่าอ่ะ
มอสมึงมีเวลา
สันชายโลลีป๊อปแอน
เรียบร้อย
อ้าวชิบหายแล้วไอ้เหี้ยคนที่กูล่าแม่งล่ากูแทน
มึงโดนละ โดนละ โดนละไอ้มอส
สันชายโลลีป๊อปแอน
โดนละ
เนี่ย
เรนโบว์
มันถึง
เฮ้ย
นี่ไง
เวลาที่นักล่าจะถูกล่าแล้ววะ
ไอ้เหี้ยมึงรู้จักปอนนักฆ่าเสียงเงียบลืมเปิดไมค์อ่ะ ดูดิ
โอ้โห
แล้วมันไม่มีเสียงจริงไอ้เหี้ยดูดิ
มันนี่เสียงเลยเอ้ยเชี่ยอ้าว
เอ้ย เอ้าทำไมมิวชนะอย่าบอกนะว่าหายตัวไปแทงหลังอ่ะ
ไอ้เชี่ยมัน อีกแล้วเหรอ
เดี๋ยว หายตัวก็เดินตามเลย
อุ้ย
โอ้โห
ได้ไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเต้นไหมเพื่อนเต้นไหม
เฮ้ย ทำไมเดินกันมาสามคนนะเฮ้ยมึงหยุดนะเว้ยหยุดนะเว้ยหยุดนะเว้ย
เต้นเต้นไหมเพื่อนเต้นไหม
เต้นเหรอเต้นเต้น
ใครวะน่ะใครวะน่ะใครวะน่ะน่ากลัวมาก
เต้น ชายโลลีป๊อป เอ้ย ไอ้ไอ้มิวมันไม่พูดเลยเลย
เฮ้ยมันหายตัวอีกแล้วมิวหายตัว
หายตัวอีกแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยคนน่ากลัวเลยสัส
เฮ้ยหายตัวอีกแล้ว
มันเกิดได้กี่ครั้งต่อเกมวะ
หืม
คนคนที่โดนฆ่าคนแรกของเกมอ่ะจะเกิดได้ใหม่แค่คนเดียว นอกนั้นตายแล้วตายเลย
อ้าวแล้วกูไม่เกิด ต้องมีคนโดนฆ่าก่อนกูแล้วเหรอ เชี่ยมันหายตัวแล้ว
ใช่เพราะพวกมึงตายรวดสองคนเมื่อกี้
กูกูเนี่ยแหละกูโดน ใช่เหรอไม่ใช่กูเนี่ย
เหี้ย
Sunshine เอ้ย
เต้นโดนล่าแล้วเหรอ
You are my sunshine
ไม่โอลิไอ้เหี้ยจากคนล่ามีคนโดนล่าแล้ว
my only อุ้ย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  My only sunshine
เหี้ยเอ้ยเอาวะกาแล็กซี่มาแล้ว
You make me happy
ไอ้เชี่ย
มิวอย่ามาใกล้กู ไอ้สัส ไอ้สัสโอ้ยมันหายตั้วอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ ย โดนแล้วนักฆ่าไร้ร่างไอ้เหี้ย
เฮ้ย
วินวอล์ก
เฮ้ย เฮ้ย
อ้าวกูตายแล้ว
เอ้ยนักฆ่าไร้ร่าง
โอ้ยเฮียเพื่อน
ง่า
อ้าวเหี้ยทีนี้ตามนักฆ่าไร้เสียงละ
หนึ่ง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 อ้า
ไอ้เหี้ย
แล้วก็อะไรเสียง
นักฆ่าไรเสียง ไอ้เหี้ยแม่งลืมเปิดไมค์หรือเปล่าวะนักฆ่าไรเสียงอ่ะ
ไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ย
อะไรมันก็ต้องดึงหน้าไง
เอ้ยเฮ้ยนักฆ่าไร้เสียงไปหาโค้ดแล้วนะ
หาโค้ดเลยเหรอขอด้วยขอโค้ดด้วย
ไอ้เหี้ย
ไม่ให้เสียงแล้วไม่ให้โค้ดด้วย
มึงรู้ป่ะคนตายเมื่อถูกฆ่านะเว้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยปรัชญาท่านช่างล้ำลึก วันหลังมึงมาพูดให้ข้าฟังอีก
โซคาติส โซคาเตสมาเกิดใหม่
โสคราติสไอ้เหี้ยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเอา
ไอ้เหี้ยโสคราติสใครวะสัตว์
เอานักปรัชญาชื่อดัง เลโอนาร์โดดาวินชี
กูรู้จักแต่โสเคติสไอ้สัตว์ ดาวินชีก็ไม่ใช่นักปรัชญาอ้าวกูเป็นอีกไอ้สัตว์เอ้ยกูจะคุยกับมึง ไอ้เชี่ยตูดมึงยังนิ่มเหมือนเดิมเลยว่ะ
ทำไมไอ้มอสมีเขียวๆด้วย
กูใช้ speed boost
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ยไอ้มอส
ใช่กูความจริงแล้วกูเป็น
เชี่ยอยากใช้บ้าง
ไอ้
worm ว่ะเฮ้ยเฮ้ยสัตว์เอ้ย
ผู้คนตายเมื่อถูกฆ่า
เอาไปเลย
โอ้ยแปดร้อยห้าสิบนะ
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ย
ที่ที่ปารัว
เออกูซื้อของถูกๆ
นี่
ซื้อซื้อซื้อ
ไอ้เหี้ยแม่งจุก
โอ้โห ไอ้เหี้ยเอาวะ
อ้า อ้า
เอาวะ
อ้าอุ้ย
เชี่ยเปลี่ยนมันไปเปลี่ยนมา
เออ
ไอ้เหี้ยมิวชนะแล้วเหรอ
อะไรอ่ะ เฮ้ยไอ้มิวมันหายตัวอีกแล้วไอ้เหี้ย คนขี้โกงเลย
เนี่ยเกิดมาเพื่อเป็นนักฆ่าชัด
นักฆ่าของแท้คนเนี้ย
เฮ้ย
สวัสดีครับ คุณกาแล็กซี่
สวัสดีฮะ
อุ้ยเหยียดแม่มึง
เอาเฮ้ยเอา
ไอ้สัตว์
เรียบร้อย
ช่วยไม่ได้นะ
คุณกาแล็กซี
เราอย่ามารู้จักกัน
ล่ง
เร็วมากเลยอ่ะ
เลย
เฮ้ยเฮ้ย
เร็วมากเลยเขาวิ่งเร็วมากเลย
ตายคนแรกไม่เป็นไร
ไปคนแรกช่วยด้วย
เขามุ่งมากเลยเขาวิ่งเอาคนเดียวเลย
มันชงมาแล้ว
เอากูเป็นต่อเลย
เอา
คุณกาแล็กซี่ไปไหนแล้วครับ
ๆโอ้โห
ไม่มีไม่มีไม่อยู่ไม่อยู่
โอ้ย
ยู
ไอ้เหี้ย
เออ
อาร์ไม่จันทายเฮ้ยกูติด ไอ้เหี้ยมัน พอกอัพ เฮ้ยไปไหนวะเอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เลิกวิ่งบนดิ
ไม่เอาไม่เอาโอเค
เอาหายไปละ
เฮ้ยไอ้มิวเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยมาแล้ว
ไอ้เฮียมิวแม่งแม่งจะตัดคู่แข่งแม่งไอ้มึงกลัวยุคสมัยใหม่ขนาดนั้นเลยเหรอมิวทำไมมึงต้องทำกูขนาดนี้
ไอ้เหี้ยกูเสียศพตัวเองด้วยวะ
ก็
เฮ้ยตกใจเลย
เฮ้ยมันหายตัวโอ้ยโอ้ยไอ้กองไอ้กองไอ้ต้องไอ้กองไอ้มิวไอ้เหี้ยไอ้ต้องไอ้กองต้องไอ้มิว
ตายพร้อมกันอีกแล้ว
เฮ้ย ไปดูดิไอ้เหี้ยเหลือสามคนนี้อีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้มิวตัวใสๆนะ
โอ้ยไอ้มิวมันหายตัวแล้ว
<laughs>
ขี้โกงว่ะ
ตัวใส
โอ้ โอ้ยขี้โกงว่ะโอ้
อ๋อ
อุ้ยครั้งนี้ไม่เกิดข้างใครเลยดีเหลือเกิน อุ้ยกูเป็นไอ้สัตว์
อุ้ย
โอ้ ย
You are my sunshine my only sunshine
ชิบหายแล้ว เคน
You make me happy
ชิบหายแล้วเคน
เออเฮียมันวับไอ้สัตว์เฮ้ยนั่นใครอะมึงเนี่ยดัมมี่เหรอ ดัมมี่เหรอ
อะ อะไรอ่ะ
ไปซื้อมาใหม่ใช่ไหม
โอ้โหท่าใหม่กูโคตรกากเลยวะ
หมดยังห้าวิห้าวิห้าวิ เดี๋ยวนะมิวหายไปไหนอะ กูว่ากูตายแน่เลยว่ะเฮ้ย
ซื้อมีดยังไงวะ
เฮ้ยอ้าว
มันซื้อมีดไม่ได้มันต้องเปิดกล่องเอา
อุ้ยอ้าว You are my sunshine
โอ้ย
my only sunshine เออ
โอ้ยไอมิวชนะอีกแล้ว
นี่ ไม่ได้ใช้ล่องหนแล้วนะ
เฮ้ย ไอมิวชนะรัวๆเลยว่ะความจริงแล้วไอมิวมันเป็นโปร Roblox เลยมันไม่ยอมเล่น Roblox มันเป็น pro player Roblox
มันไม่ เกี่ยว
ไม่เชื่อนะ
ฆาตกรตัวจริงคนเนี้ย
ความจริงนะ
ไอมิวมันใช้โอ้ยมันใช้โคลนเหรอไอมิว เฮีย
ใช่โคนเหรออ้าวแสดงว่าที่กูเห็นโคนก็คือมิวเหรอแล้วโคนหน้าตาทุเรศ
ใช่
ใช่
มากเลยแม่งดูแบบรู้แน่ๆไอ้เหี้ย
แบบไม่มันเอาไว้ room chamber อะดูดิ
เอ้ยเชี่ยอ๋อไอ้เชี่ย
shambles อะ
ไอ้เหี้ย
เออ
มึงมีชื่อเล่นว่าโทราโอะหรือเปล่าเจ้าเสือปะ
<laughs> ไอเนี่ยเอ่อ
เป็นมันมัน
แซดวันวันดีทัฟฟก้าวอเตอร์
<laughs> ชื่อยาวสัตว์ไอ้เหี้ย
<laughs>
ใช่โลลี่ป๊อปแท้
มึงยืนแช่โคลนกูทำไม
แม่งไปฆ่าโคนไอ้เหี้ยร้อยมิวยืนแช่โคนร้อยมิว
เฮ้ยเดี๋ยวมึง
อ้า
มึงตายยังไงอะมิว
เหลือกี่คนแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงปามึง
เฮ้ยเฮ้ย มันไม่ใช่ไอมิวดิเมื่อกี้มันไอ้กล้องอะดิมันฆ่ามึงอะ
เฮ้ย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 
ก็ก็ไม่ชอบคนเต้นด้วยยืนเต้นอยู่
เหี้ยไม่ปาไม่ปาเขียน
เดี๋ยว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 
ยืนเต้นอยู่เดินโดนเลยโดน
โดนเลยกลับไปเต้นต่อในล็อบบี้อะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าวกูเป็นอีกเย็ดแม่
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วกูไม่ได้
เฮ้ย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 
กะจะไป กูไม่อยากฆ่าใครเลยสักนิดกูติด ตันชายตันชายมึงว่าไปไหนแล้ววะ เจ็ดวิเจ็ดวิ เจ็ดวิเท่านั้นเจ็ดวิเอง
กูเป็นเลอร์มิเลียนอะตอนเนี้ยกูเป็นเลอร์มิเลียนอะไอ้เหี้ยเป็นตีนตีน
ตินติน อุ้ย
มึง มึงไล่กูใช่ไหม
โอ้ยไอ้สัตว์
ไล่กูใช่ไหม
กูเจอคน
มึงแทงโคนกูอีกแล้ว
อืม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  อืม
มันขายไตเติ้ลได้ไหมเฮ้ยขายได้ด้วย ไปดูดิเขาทำอะไรกัน
เจอเจอ เจอ
เหลือสองคนเลยเนี่ย เฮ้ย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 
นี่ไง
ไอ้เหี้ย วางแผนแล้วว่ะ
นี่ไงกูเม้มเลยไอสัตว์ไม่มีใครพูดที่อะไรเลย
โอ้โ
โอ้
เมื่อกี้
ห
โห
กูเม้มเลย
เมมจัด
เม้มเลย
ต้องให้เอาจริง
โอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ย โอเมน เอ๊ะมึงเป็นคนนั่นเหรอ
เชี่ย เชี่ย โหดมาก
อ้าวกูโดนฆ่าอีกแล้ว
เพื่อนเลยเพื่อนอยู่ไหนหมด
เร็วเหลือเกิน
เฮ้ยเฮ้ยไอ้กล้องไอ้กล้องไอ้กล้องยาไอ้กล้องยากล้องยาเฮ้ย
โอ้ยไม่ใช่มึง
ไม่โดนว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กดเล่นเลย
โอ้โหไอ้เหี้ย
เล่นกันว่ะเพื่อน อ้าวคนเล่นเหมือนกันเหรอ
นี่ไง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะว่ามันแปลกแปลกๆว่ะทำไมเกมมันไม่จบวะ
สวัสดี โอ้ยกูกดเข้ามาดูคนแบบ ตัวใสๆอีกแล้ว
ทำไมเกมไม่จบวะ
คนตัวใสๆแล้วเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกมไม่จบเพราะว่า
ทำไมเกม
ตัวใส
มีคนอยู่หลังมึงไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาหายไปละไอ้เชี่ยตายแน่นอน เอาวะเอาวะ
กูเมมเลยกูเมมเลย
นะเน้น นะ อือหืออือหื
นี่ไง
โอ้ย
อ
นี่ไง
โอ้โห
เฮีย แบบเอา
อืม
เนี่ย
จริง
เอาจริงอะ
เอาเอาจริงแล้ววะ
เอาจริง
เมมจัด
เมมเลย อุ้ย
เออนะมีดมึงมันระดับไหนวะ
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
อันนี้นานยัง
อุ้ย
อ๋อฮันนี่คอมมันแหละ
งานนี้คืออะไรวะ
อุ้ย
อ๋อ
มันยังเฮ้ยอยู่อ่ะ
อุ้ย
หมดบ้าไปแล้ว
อย่าเล่นเกมนี้น้องๆเฮียเล่นแล้วเป็นบ้า
เล่นเสร็จแล้วเฮ้ยไม่หยุดเลยนะ
เล่น
เฮ้ย
เฮ้ย
เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮียอะไรกัน
เฮ้ย เฮ้ย
เอาเอา
เฮ้ยนี่ไงเอาจริงเอาจริงเอาจริงนะเอาจริงนะ
จริงเอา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 จริง
เอาเอาเอาจริงเอาจริง
เอาจริง
เอาจริงเอา
เอาจริงเอา
ไม่ตลก
จริงละจริงละ
จริงเอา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 จริง
ไม่ตลกไม่ตลกไม่ตลก
ว้า
ไอ้เหี้ยมิวเป็นนี่หว่า เหี้ย
อ้าวมิวเป็นเหรอ
บอส
เต้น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 มันมันเล็งแล้วโอ้ยกูโดนแล้ว
บอสอีกแล้ว
ถ้ามีคนเป็นแล้วแล้วมึงไม่เห็นตัวแดงอ่ะรู้ไว้เลย
ไอ้เหี้ย
อ้า
ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดอ้าวกูไอ้เหี้ยกูได้เป็นเลย
อย่ามอสอย่า อย่ามอสอย่า
กูจะไปฆ่าใครได้มั้งอ่ะ อ่ะกูจริงอ่ะกูจริงอ่ะเฮ้ย
เออเออเอาจริงเอาจริง
เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ๆโอ้ยแล้วไอ้สัตว์กูไม่เล่นให้ไอ้เหี้ย
เอาอ่ะ <laughs> แม่งร้องแล้ว
ไม่เผื่อกูด้วย
ไม่โดนอ่ะ
เพื่อนมึงร้องแล้ว
ไม่โดน
เพื่อนมึงร้องเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยเพื่อนร้อง
ไอ้เหี้ย ทำไมเวลากูเดินบนน้ำกูไม่เห็น slow เลยสัตว์ไอ้ทำไมที่นี่มัน slow วะ
กู slow เอ๊ะสรุปมันดีหรือไม่ดีวะมึงเดินแล้วไม่ slow อ่ะแต่กู slow นะ
มันก็สโลว์นะ
กูเดินไม่ slow
สรุปว่าใครดีใครไม่ดีวะ
โอ้บีเคบีกูเดิน
เอ้ย You are my sunshine my โอ้ย
เนียนเลยเนียนเลย ไอ้บิวยังอยู่ปะ
มันยังอยู่แหละ อืม มันยังอยู่ <laughs> ไอ้เหี้ย อืมศึกเอาจริงศึกเอาจริง
เยี่ยมแล้วมันอยู่ข้างบนไอ้เหี้ย ไปเลยแล้วมันหายตัวไงแล้วมันหายตัวไงสัตว์เอ้ย
เฮีย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแม่ง เอาวะ
ปัดดาบเหรอ
นี่ไง
เอาวะ
เอาจริง
ไม่สโลว์อยู่ในน้
เอาจริง
โอ้ย เราขอกดไม่ไป
แล้วก็หลังจากที่เอาจริงก็เอาเลยน้องๆพวกพี่ก็จะไปละไหนใครจะปิดคลิปมีใครอยากปิดคลิปไหม
ไหนใคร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 
เอาเอานี่ปะเอาเอาคนไร้นามไอ้ไร้เสียงอะ
เออเอาเราเอาเลสเสียงไหมเลสเสียง
กล้องปิดคลิปดิ
เอาคนเลสเสียงไปซื้อหน่อย
กล้องปิดคลิปดิ
เอาละฮะโอ้โหเป็นคำพูด
เงียบกริบ
พี่โอพูดได้ดีนะแต่วันนี้
ที่ดีมากเลยอ่ะ เออ
เออน้องๆก็อ่านเอาแล้วกัน
ซึ้งจริงๆ อืม
อืมเป็นไง
ปิดคลิปแล้วไอ้สัส